โอ้สวยมากเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
อันนี้รถอะไรคะ
คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ X Series นะคะปี 2015 ค่ะ
X Series ปี 2015 นะคะ พี่ดาม X Series ปี 2015 จุดเด่น จุดเด่น
พิเศษก็คือตัวพิเศษเลยครับ
บอกลูกค้าไปค่ะ
ตัวพิเศษ
ตัวพิเศษ พิเศษยังไงอะ
ก็คือว่ามันจะแตกต่างกับรุ่นอื่นแบบจะมีสเกิร์ต แล้วก็มี roll bar หลัง แล้วก็มีคาดหน้าตรงรุ่นอยู่แล้ว
นี่นะคะ อันนี้คือคาดหน้า
ใช่
อันนี้แท้จากโรงงานนะคะ
ครับ ใช่คาดหน้าคาดหลังครับ
คาดหน้าคาดหลังนะคะ มีสเกิร์ต มี roll bar แล้วก็ภายในเป็นยังไงนะ
ภายในตัวนี้น่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วครับ อันนี้ตัวนี้เบาะไฟฟ้าเลย
นี่
เบาะคนขับมาปรับไฟฟ้า
ข้างในก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าเป็น X Series ค่ะ อันนี้เป็นแคปเปิดได้แล้วนะคะทุกคน นี่ปี 2015 นะคะ แม็กใหม่ยังใหม่ไหมคะ
แม็กไม่ยังไม่ครับแกะกล้องเลย
นี่แกะกล่องตัวฮิตเลย
ยอดแดงนะครับยอดแดง
หยอดแดง ตัวฮิตเลยนะคะ
ใช่
ถูกใจวัยรุ่นแน่นอน ไม่วัยรุ่นก็ใช้ได้นะคะ
ยางปี 21 นะครับยางปี21
ไหน
ไม่จริงครับ
ยังปี
สัปดาห์ที่10
นี่สัปดาห์ที่10นะคะ ปี21นะคะ ไหนคะน้องพลอย บอกเขาไปสิคะคันนี้ราคายังไงดาวยังไง
คันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง 475,000 ค่ะ คัน
475อู้
ใช่ค่ะ ถูกมาก ๆ เลยค่ะ
โอ้โหดาวอะคะต้องใช้เงินดาวไหมอะ
คันนี้เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
โอ้ฟรีดาวแล้วฟรีดาวอย่างนี้คือต้องเตรียมเงินมาออกรถไหม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเตรียมเลยค่ะ ไม่มีเสียเงินเลยสักบาทเลยค่ะ
โอ้โห ไม่มีเสียเงินเลยนะคะผ่อนเท่าไหร่
คันนี้นะคะ เริ่มต้นมีเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทเองค่ะ
ถ้าฟรีดาวจะเริ่มผ่อนอยู่ที่ 9,000 นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะดาวเพิ่มเติมยอดผ่อนก็จะลดลงไปนะคะ ตามลำดับค่ะ โอ้ เดี๋ยวพาชมกันรอบๆนะคะ สวยมาก X Series ของเรา เป็นตัว Highlander นะคะ ตัวสูง อันนี้ roll bar ที่ว่านะคะ นี่ คาดหน้าคาดหลังนะคะ ของแท้จากโรงงานนะคะ ใครสนใจ ทำยังไงสนใจให้ทักมาช่องทางไหนคะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะทักมาได้ที่เพจเต็นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ สาขาท่าม่วงกาญจนบุรีนะคะ
หรือโทรมาที่เบอร์
089-8367988 ค่ะ
เจ๊ยู้นะคะ เสียงดังหน่อยแต่ใจดีค่ะทุกคน นี่สวยงามค่ะ